อ่า อ่ะนะครับทีนี้ มาเลยกันแล้วครับตอนนี้ก็ อ่า อ่าอันนี้มันนี่เป็นเรื่องของการแก้ปัญหาครับวิชาผมคือวิชาวิทย์คำนวณนะครับ อ๋อรถผ่านไปแล้วอ่า การแก้ปัญหาคือยังไงก็ผู้ปกครองต้องอยู่กับเด็กอยู่ด้วยนะครับวิชานี้ครับ มันเป็นวิชาเล่นเกมซะมากกว่านะครับโอเคนะครับ อ่าก็คือ หลักการคือ ให้เด็กเขาคิดการแก้ปัญหาลองผิดลองถูก แต่แต่นะครับแต่ ถึงเขาจะทำผิด ผู้ปกครองอย่าเพิ่งไปตีเขาอย่าเพิ่งไปว่าเขาให้ลองเขาคิดดู ทำไมมันลงไม่ได้อย่างเงี้ยในในในเกมที่ที่ทำให้ดูนะครับ อืม นะครับ เออมันต้องลงให้ถูกอันนะ ถูกช่องนะนะครับ ครับคือ วิชานี้เป็นวิชา เปิดโอกาสให้เด็กคิด มันไม่มีผิดถูก แค่หาเหตุผลของเขาว่าเพราะอะไรทำไมเท่านั้นพอครับ อ่านะครับ มันเหลี่ยมมันลงชงนั้นทรงลงในช่องได้กับลงไม่ได้เพราะอะไรครับ อ่าอันนั้นคือ คือเหตุผลถามถามเหตุผลว่าเขาคิดด้วยเรื่องอะไร นะครับนั่นคือวิชานี้เป็นเป็นวิชาเรื่องของการคิดนะครับ อืม ในตามสไลด์ที่ผู้ปกครองเห็น วิธีการจะดูให้เต็มก็คือ อะไรถ้าดูผ่านมือถือนะครับ ก็พลิก มาแนวนอนนะครับจับตั้งก็จะภาพมันจะไม่เต็มจอจับนอนภาพมันเต็มจอนะครับ อ่านะครับ อ่าในตัวอย่างนี้คือการลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆนะครับทีนี้ อุปกรณ์ที่บ้านอะไรก็ได้ครับหยิบเรื่องใกล้ตัวครับ เหลี่ยมๆกลมๆกล่องใส่กระอับ อันเล็กใหญ่ทำยังไงให้มันวางซ้อนกันได้มากที่สุดหรือเอาเข้าไปใน ในภาชนะเดียวกันให้หมดได้หมดนะครับเริ่มจากอะไรก่อนนะอะไรหลังเนี่ยครับก็คือวิชานี้ก็คือทำการสังเกตลองผิดลองถูก จนกว่าจะทำสำเร็จครับ ก็คือเรื่องของกระบวนการคิดเท่านั้นเอง นะครับ อ่า อ่านี่เขาใส่ครบหมดแล้วในตามตัวอย่าง นะครับ แค่นี้เองครับวิชานี้มันจะเป็นเล่นเกมส่วนใหญ่ผมจะสอนเด็กเล่นเกมแต่เทอมนี้ไม่ค่อยจะเจอเด็กเท่าไหร่ มันมีงานอื่นเข้ามาเยอะนะครับ อ่ะมามาดูครับ อันนี้ผู้ปกครองน่าจะเคยเล่น นะครับเกมจับภาพ จับผิดภาพ เช่นเดียวกันครับ เราก็ให้เด็กเรียน ด้วยวิธีการสังเกต นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาภาพนี้ครับเป็นภาพเซฟแล้วส่งในกลุ่มไลน์ นะครับแล้วผู้ปกครองก็ลองให้เด็กเล่นดูนะครับแล้วก็ถ่ายรูปตอนเด็กเล่นดูมาด้วยนะครับ อ่าแล้วก็ส่งมาทาง กลุ่มไลน์ตามชายชั้นนะครับเพราะผมก็จะไป ทำเป็น เด็กให้คะแนนเด็กไปว่าเออเด็กคนนี้มีทำกันกิจกรรมที่เราสอนไปนะประมาณนี้ครับ อ่ะทีนี้ วิธีการ สอนเด็กในการเรื่องการ ดูภาพครับก็คือ ตอนแรกเราให้เขาดูก่อน นะครับเราให้เขาดูก่อนเออได้กี่ภาพได้กี่จุดไม่ว่ากันนะครับทีนี้เราก็ มาดูวิธีการว่า วิธีการที่จะ ดูนี่มันควรดูยังไง ก็คือ เราต้องแบ่งภาพออกเป็นส่วนๆเท่ากันครับ ค่อยๆกวาดสายตาทีละส่วนทีละส่วน ไม่ใช่ อ่า ไปทีเดียวหมดเปะปะหมดครับก็คือทำให้เป็นขั้นตอนไปนะครับทำเป็นขั้นตอนไป เราแบ่งแล้วค่อย ซอยดูว่า ในส่วนเล็กเล็กๆตรงเนี้ย เราต้องเริ่มกันจากตรงไหนก่อนนะครับ อ่านะครับหลักการมีแค่นี้เองครับไม่ยากเด็กเด็กประถมต้นนะครับปหนึ่งนะครับ ตามนี้นะครับ อ่าเราก็จะเห็นว่ามีความแตกต่างขึ้นตรงด้านซ้ายนะครับมีลิงกับไม่มีลิง อ่าถัดมาเรื่อยๆครับก็ไล่สายตามานะครับส่วนถัดมาครับช้างไม่มีนะครับ แล้วก็ถัดมาในส่วนที่สามนะครับ อะไรมันหายไปครับก็ไล่ดูไปเรื่อยๆนะครับ อืมนะครับเป็ดไม่มีนะครับ อ่าสุดท้ายสุดท้ายนะครับต้อง ทางด้านขวาล่างนะครับมันไม่มีผีเสื้อ นะครับ อ่า ก็คือ จบเท่านี้เองครับ ใน ในการสอนครั้งนี้ผมสอนแค่นี้ครับ แต่แค่นี้คือเขาต้องเริ่มสังเกตแล้วล่ะครับในตัวเด็ก นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาภาพ ชุดนี้นี่ภาพชุดนี้นะครับได้เป็นรูป ส่งเข้าไปในกลุ่ม ไลน์สายชั้นนะครับป หนึ่ง นะครับแล้วผู้ปกครองก็ ดูผ่านมือถือนี่แหละครับลองให้เขาดูเอาหรือถ้าบ้านไหนมี เอ่อทำให้เป็นกระดาษขึ้นมา ก็ ทำเลยครับถ้าบ้านไหนไม่มีก็ไม่เป็นไรครับแต่ทีนี้ขอขอขอคือ ตอนที่เขากำลังเลือกรูปนะครับถ่ายรูปมาให้ผมดูหน่อยว่าเขากำลังทำนะมีเด็กมีรูปอย่างเงี้ยครับแต่อย่างเดียวครับ อย่าบอกเขาว่ามันอยู่ตรงไหนก็พอ ให้เขาคิดกระบวนการคิดนะครับ อย่าชี้นำประมาณนี้ครับ จบนะครับ การเรียนของผมมีแค่นี้ในครั้งนี้ มีใครสงสัยไหมครับ ถามได้เลยครับ พิมพ์ก็ได้พูดก็ได้ นะครับ ตอนตอนถ่ายรูปส่งมานี่บอกผมด้วยนะว่าเด็กคนนี้ชื่ออะไรเลขที่เท่าไหร่อยู่ชั้นอะไรนะครับเดี๋ยวผม ให้คะแนนไม่ถูกว่าเขาทำอยู่ชั้นไหนคนไหน นะครับ อ่านะครับโอเคเนาะ คาดการณ์ว่า ผมก็จะสอน อาทิตย์ละ หนึ่งครั้ง นะครับอาทิตย์ละหนึ่งครั้งแต่เรื่องวันเวลาเนี่ยยังไงก็ ให้คุณอีกทีครับว่า จะเวลาไหน นะครับจริงๆผม เอาปหนึ่งทั้งหมดมารวมกันเลยนะ แต่วันนี้เข้ามาแค่สี่คน นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะทีนี้วิธีการ ออกจากโปรแกรม Google Meet นะครับที่เราก็ต้องกดรูปโทรศัพท์ครับกดวางสาย นะครับ แล้วถึงจะออกจากโปรแกรมนะครับ ถ้ากดสไลด์สไลด์ไปไม่มันไม่ออกจากโปรแกรมนะครับ อ่า ประมาณนี้ครับผู้ปกครอง ก็ผู้ปกครองก็ออกจากโปรแกรมได้เลยครับตอนนี้ เดี๋ยวผมจะอัด วิดีโอที่ผมอัดไว้เนี่ยผมจะส่งเข้าไป ในกลุ่มไลน์ครับโอเคครับ ขอบคุณครับ